ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับวิชาคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ กับคุณครู วิทยวัฒน์แก้วไพบูลย์นะครับ หรือคุณ Kru Bell นั่นเอง วันนี้เราจะอยู่ใน ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะลูกนะ เรื่องของการอ่านวินิจสาร ซึ่งคุณครูก็ จะมาสรุปในหัวข้อของการอ่านวินิจสารนะลูกนะ วันนี้สิ่งที่เราจะได้ทำกันหลังจากที่เราได้ ศึกษาวิดีโอนี้นะลูกก็คือหนึ่ง ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอนี้ สอง ให้นักเรียนทบทวนความรู้ และสาม ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดงานเก่าที่คุณครูเคย ให้ไว้นะลูกนะ ให้เสร็จนะ อ่ะ มาเรามาดูกันว่า ความรู้เพิ่มเติมในวันนี้อ่า หนูจะได้ความรู้เพิ่มเติมในวันนี้นะลูกนะ เพื่อเอาไปเสริมความรู้เก่าที่คุณครูเคยสอนไป ใครที่เข้าใจอยู่แล้วก็จะได้เนื้อหาที่เข้าใจมากยิ่งขึ้น ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนในคลิปนี้ในวิดีโอนี้คุณครูก็จะมีการพูดถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ มาวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ หนึ่ง การอ่านแปลความ สอง การอ่านตีความ ในเรื่องของการอ่านแปลความนะลูกนะเขาให้ความหมายไว้ว่าการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเข้าใจกับเนื้อหา เริ่มจากการแปลความหรือศัพท์ที่ไม่รู้ความหมาย หรือเป็นการแปลศัพท์จากภาษาหนึ่งไปยังอีกภาษาหนึ่ง แปลความสำนวนสุภาษิต การถอดคำประพันธ์ คำที่มีความหมายโดยนัย แปลความหมายรูปภาพสัญลักษณ์และเครื่องหมายต่างๆอ่าซึ่งในเรื่องของการแปลความหมายเนี้ยโดยสรุปก็คือการแปล อ่าไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์อ่าหรือการแปลอักษรอ่าในเชิงภาษาไทยเราใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็นการแปลในรูปแบบของอวัจนภาษา ซึ่งอวัจนภาษาก็คืออะไร ทุกอย่างที่เป็นภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษามือ ภาษากาย ภาษารูปภาพ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ใน รูปแบบลักษณะของตัวอักษรนั่นเอง นั่นเราเรียกว่าอวัจนภาษา แต่ การแปลในรูปแบบของวจนภาษานั่นก็คือการแปลอักษร จากภาษาหนึ่งไปยังภาษาหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพจนานุกรมการแปลภาษาอังกฤษให้มาเป็นภาษาไทย อ่าอันนี้เราเรียกว่าการแปลนะลูกนะอ่ะ แต่โดยในรายละเอียดเนี้ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูจะขยายในสไลด์ถัดไปอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าการอ่านแปลความมีหลายรูปแบบเรามาดูการรูปแบบที่หนึ่งมีอะไรอ่ะ หนึ่ง แปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดาอ่ามีอะไรมีอะไรเราไปดูกันลูก อ่ะในภาษาไทยเราก็มีคำศัพท์เฉพาะเหมือนกันเหมือนกับภาษาอื่นเรามาแปลให้เป็นภาษาธรรมดายกตัวอย่างเช่นคำว่า ตรัสอ่าคำราชาศัพท์ก็คือ อ่า ตรัสเนี่ย มันคือคำราชาศัพท์นั่นเองซึ่งเป็นคำศัพท์เฉพาะเจาะจงดังนั้นถ้าเรามาพูดให้อยู่ในรูปแบบของสามัญชนอ่าตรัสก็คืออะไร ก็คือ พูดนั่นเองอ่าก็คือคำธรรมดาเออโดยตรัสเนี่ยเป็นคำ ราชาศัพท์ในหมวดของ กริยาโอเคไหม อ่าเข้าใจนะครับอ่าเราไปดูในรูปแบบที่สอง แปลความอ่าแปลข้อความเดิมจากสำนวนโวหาร อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะลูก อ่าศึกลูกหนังแดนช้างถล่มโสมแดงสามต่อหนึ่ง อ่ะเรามาดูกันลูกในเรื่องนี้ก็มีการใช้สำนวน ก็คือสำนวนอะไร เปรียบเทียบนั่นเองอ่ะศึกลูกหนังเราเปรียบเทียบกับกีฬาอะไรลูก อ่ามีใครตอบได้ไหมเอ่ยคุณครูพูดไปหลายรอบแล้วคลิปที่แล้วคุณครูก็พูดศึกลูกหนัง ศึกลูกหนังก็คือ กีฬาฟุตบอลนั่นเองอ่าแล้วแดนช้างเราหมายถึงประเทศอะไรลูก ประเทศไทย ถล่มตรงนี้เราไม่ต้องแปลโดยตรงเลยลูก โสมแดงโสมแดงในที่นี้หมายถึงอะไรลูก เกาหลีนั่นเองอ่าถ้าเราแปลโดยอ่าแปลความหมายให้เราเข้าใจนั่นก็หมายความว่าอะไร หมายถึงทีมฟุตบอลไทยชนะเกาหลีถึงกี่ประตูสามต่อหนึ่งประตูนั่นเอง เราไปดูรูปแบบที่สามกันลูก การแปลสำนวนสุภาษิตคำพังเพยหรือคำบาลีสันสกฤตนะลูกนะอันนี้ก็คือการแปลภาษาได้เหมือนกัน อ่ะเรามาดู สานิกัมมานิ นะยันติ ทุ อ่าทุกขติงอ่ากรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขตินั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นสำนวน อ่าเป็นสำนวนไหมเป็นนะเป็นคำบาลีสันสกฤตไหมเป็นนะอันนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือคำบาลีสันสกฤตในหมวดของสุภาษิตนั่นเองอ่าบาลีสันสกฤตก็มีสุภาษิตนะลูกนะ อ่ะเราไปดูใน รูปแบบที่สี่ การแปลความหมายจากสัญลักษณ์ต่างๆเออ จากตัวอย่างลูกที่คุณครูให้มาหนูเห็นลูกศรไหมลูกถ้าเป็นลูกศร ชี้ขึ้นอ่าเฉียงประมาณ สิบห้าองศาสิบห้าองศานั่นหมายถึงเพศอะไรลูก เพศชายอ่าแล้วถ้าเป็นลูกศรวงกลมชี้ลงล่างหมายถึงเพศอะไรลูก เพศหญิงนั่นเองเอออันนี้ก็เป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์ดังนั้นเวลาเราเห็นเราก็จะสามารถแปลได้ว่าอ่ารูปเนี้ยเป็นสัญลักษณ์อะไรเออเข้าใจไหมลูก อ่าพอเข้าใจนะไม่ยากไม่ยากตรงนี้น่าจะง่ายในสำหรับเอ่อนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สามอยู่แล้วพอจะเข้าใจนะอ่ะ ต่อไป การอ่านตีความอ่าตรงนี้จะ มีความ advance นะ advance ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ อ่ะเรามาดูความหมายก่อนลูก หมายถึง การอ่านเพื่อให้เข้าใจความหมายความคิดสำคัญของเรื่องความรู้สึกน้ำเสียงและเจตนาของผู้เขียนเช่นแนะนำสั่งสอนเสียดสี ประชดประชัน การตีความหมายของเอ่อทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันเสมอไป กระบวนการอ่านเพื่อตีความของผู้อ่านแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น การอ่านข้อความใน Facebook ถ้าเพื่อนเราพิมพ์มาหนึ่งข้อความ เราเนี่ย สามารถแปลความหมายของคำที่เพื่อนอส่งมาเนี่ยได้หลายคำเลยเพราะอะไรการที่เราคุยสื่อสารกันผ่านตัวอักษร เราไม่สามารถ รับรู้ได้ว่าเพื่อนเราที่ส่งข้อความมาเนี่ยข้อความที่ส่งมามีน้ำเสียงแบบไหนนั่นหมายความว่าทำให้เรายากต่อการตีความในการรับรู้อารมณ์ของคู่สนทนาของเรา โอเคไหม อ่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง การอ่านตีความนะลูก เลยมีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาสาระของเรื่องที่อ่านได้ หลายด้านหลายมุมอ่าจริงไหมอ่ะสองช่วยให้เห็นคุณค่าและได้รับประโยชน์จากสิ่งที่อ่าน สาม ช่วยให้ฝึกการคิด ฝึกไตร่ตรองเหตุผล สี่ ช่วยให้มีวิจารณญาณในการอ่านมากยิ่งขึ้น ห้า เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึงงานประพันธ์นั้นๆ หก สุดท้ายแล้วลูกช่วยให้ผู้อ่านมีโลกทัศน์ที่ กล้า กว้างไกลลึกซึ้งมีใจกว้างยอมรับความแตกต่างของมนุษย์ด้วยกันได้ อ่าตรงนี้ก็เป็น ประโยชน์เป็นความสำคัญของการอ่านตีความอ่าโดยตรงนี้ก็จะเป็นการขยายในส่วนของวิดีโอที่แล้วที่เราคุยกันในเรื่องของหลักการตีความอ่าแล้ว นักเรียนอาจจะสงสัยว่าอ่านตีความสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนี่คุณครูก็ได้รวบรวมแล้วก็ สรุปมาเป็นทั้งหมดหกข้อนั่นเองอ่ะเราไปดูไป ขยายความกันว่าการอ่านตีความเราจะควรจะอ่านในรูปแบบไหนในสัปดาห์ที่แล้วเราดูในรูปแบบของแชทใช่ไหมลูกอ่ะเรามาดูในรูปแบบของงานประพันธ์กันบ้าง อ่าเหมือนบายอ่าเหมือนบายสีมีงานท่านถนอม เจิมแป้งหอมน้ำมันจันทร์ให้หรรษา พอเสร็จงานเขาเอาทิ้งลงคงคา ต้องลอยมาลอยไปเป็นใบตองอ่าพอจะเดาได้ไหมลูกว่าบทประพันธ์นี้เป็นของใครเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก อ้าวพอจะมีคนเดาได้แล้วถูกต้องเป็นของคุณ ท่านสุนทรภู่นั่นเองอ่าสุนทรภู่เป็นเรื่องของนิราศพระบาทซึ่งม สาม เราอาจจะยังไม่เคยได้เรียนอ่าแต่ ให้หนูเคยได้ยินอ่าให้หนูเคยได้ยินว่านิราศของสุนทรภู่มีนิราศพระบาทด้วยนะอ่านอกจากนิราศเมืองแกลงอ่า นิราศภูเขาทองยังมีนิราศพระบาทอยู่ด้วยนะลูกนะอ่ะเรามาดู จากบทประพันธ์นี้เราตีความเนื้อหาได้ว่าอย่างไรลูก สุนทรภู่อ่าในขณะแต่งบทประพันธ์นี้เขาเปรียบเทียบว่าชีวิตของเรานั้นเหมือนบลายสีเวลามีงานก็จะถนอมเป็นอย่างดีแต่พอเสร็จงานก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าก็จะกลายเป็นเพียงเศษใบตองเท่านั้นก็ท่านเปรียบชีวิตตัวเองนะลูกนะ ใครรู้อ่าใครพอจะเดาได้ไหมว่าสุนทรภู่เนี่ยอยู่มากี่แผ่นดิน อ่าให้หนูไปหาคำตอบว่าอยู่มากี่แผ่นดินนะลูกนะ สุนทรภู่เนี่ยสมัยของรัชกาลที่สองเนี่ยท่านเป็นถึงเอ่อ เป็นถึงพระหัตถ์เลยนกพระทะเลขานะ หมายถึงอะไรหมายถึงคนเขียนหนังสือหรือคนแต่งประพันธ์ให้ รัชกาลที่สองเลยนะลูกนะเป็น เหมือนพระครูอีกคนหนึ่ง ซึ่งรัชกาลที่สองเนี่ย ปลื้มของเอ่อบทประพันธ์ของสุนทรภู่มากดังนั้นในสมัยนั้นสุนทรภู่จึงเป็นเอ่อจึงเป็นคนโปรดเลยนะลูกของรัชกาลที่สอง แต่เมื่อ สิ้นสุดรัชกาลที่สองผัดแผ่นดินเป็นรัชกาลที่สามสุนทรภู่ เอ่อเริ่มไม่มีบทบาทในวังจึงเหมือนคนหมดประโยชน์นะลูกนะแล้วก็ถูกเขี่ยทิ้งบ้างถูกปล่อยให้เป็นคนเอ่อลืมบ้างว่ามีสุนทรภู่อยู่เงี้ยก็เปรียบเสมือนชีวิตของตนเองเนี่ยไร้ค่าไปเลย อ่ะเรามาตีความน้ำเสียงของบทประพันธ์นี้ว่าสุนทรภู่เนี่ยใช้น้ำเสียงมีความสุขมีความเศร้าหรือว่ามีความโกรธ อ่าจากบทประพันธ์นี้ เหมือนบายศรีมีงานท่านถนอม เจิมแป้งหอมน้ำมันจันทร์ให้หรรษา พอเสร็จงานเขาเอาทิ้งลงคงคา ต้องลอยมา ลอยไป เป็นใบตองอ่าพอเรารู้แล้วว่าความหมายของเขาเป็นในเชิงลบดังนั้นการใช้น้ำเสียงในการประพันธ์ ก็จะอยู่ใน อะไร อ่าความโศกเศร้าเพราะว่าคิดว่าสมัยก่อนตนเองเนี่ยมีความสุขแต่ทำไมชีวิตต้องพลิกผันดังเหมือนฟ้าแกล้งอ่าให้จากมั่งมีสีสุขเป็นทุกข์เหมือนยาจกนั่นเอง อ่ะสรุปผลการตีความจากบทประพันธ์นี้ ให้ข้อคิดอะไรเราลูก เตือนใจอ่าถูกต้องเตือนใจให้ผู้อ่านได้ ยังคิดถึงชีวิตของตนเองว่าทุกอย่างนั้นไม่แน่นอนพึงเตรียมใจไว้สำหรับเรื่องอะไรสัจธรรมของชีวิต แน่นอนลูกชีวิตของคนเรา มีขึ้นก็ต้องมีลงถูกไหมเออแต่ในทางกลับกันถ้าเราไม่คิดจะยอมแพ้ชีวิตเรามีขึ้นก็ต้องมีลงแล้วจงบอกเสมอว่าชีวิตเราเมื่อมีลงก็ต้องมีขึ้นเหมือนกัน โอเคไหม ดังนั้นชีวิตเราไม่แน่นอนนะลูกนะจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จังหวะของชีวิตแต่ละคนอ่าเหมือนพวกหนู <coughs> ตอนนี้ เรามาฟังเรื่องของการอ่านตีความการอ่านวินิจฉัยอาสารเสร็จแล้ว งานของพวกเราในวันนี้อ่าให้พวกเรา กลับไปทบทวนแบบฝึกหัดนะเด็กๆชีวิตของหนูมีขึ้นก็มีลงเหมือนกันต้องส่งงานด้วยนะลูกนะเพื่อเอางานมาเป็น คะแนนเก็บโอเคไหมลูกวันนี้ก็เนื้อหาของครูมีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาไปทบทวนแล้วก็ตามงานเก่าด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ